ผลีดอกงามแต่กิ่งใบ จับดวงใจแม้ใครบังเอิญได้เดินมองมาอาจจะพบเห็นเห็นด้วยตา ต้นชบาขึ้นในโรงเรียนสอนคนตาบอดไม่อาจชมดอกชบา ด้วยดวงตาสองตามีกรรมโลกจึงมืดมนไม่อาจพบเห็นเหมือนบางคน ว่าดอกผลนั้นมีสีสันรูปทรงอย่างไร บอดก็เพียงสายตาเท่านั้นแต่จิตใจก็ยังผูกพันความงามอาจจะรัก รู้ไปตามสูดกลิ่นงามฟังเสียงวิไลร่มไม้บางเงา ต่างก็เพียงผู้จะชม สิ่งจะชมสำคัญในมันนั่นคืออันใดเหตุกับผลนั้นหรือว่าใจ ต้นชบาก็มีความหมายไปตามคนมอง บอดก็เพียงสายตาเท่านั้นแต่จิตใจก็ยังผูกพันความงามอาจจะรัก รู้ไปตามสูดกลิ่นงามฟังเสียงวิไลร่มไม้บางเงา สิ่งจะงามอยู่กับใจ บอดที่ใจเห็นไปอย่างไรไม่มีวันงามโลกจะสวยนั้นสวยไปตาม จิตที่งามมองโลกสดใสไปในทางดี
รู้สึกสดชื่นฮะร้องเพลงนี้แล้ว
มีกลิ่นหอมๆด้วยกลิ่นดอกไม้
อืม ออกมาจากช่องอะไรสักช่อง ดีนะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกเทคโนโลยีใหม่นะครับในการนำเสนอ ถ้าอะไรที่มันดูแล้วไม่ค่อยดีเนี่ยเราต้องเอาอันอื่นออกมากลบ
แต่ พี่แต่ต้นชบาที่บ้านผมไม่เห็นมีกลิ่นเลย
นี่มันกลิ่นดอกชบา ดอกชบา
ผิดทั้งคู่แหละมันไม่มีกลิ่นทั้งตัวต้นทั้งดอกอะไรอันนี้เป็น
เอาเหรอ อ๋อชบาไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นเป็นดอก
อย่างนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดดี้เขาจะร้องเพลงนายไข่เจียวนี่เราปล่อยกลิ่นไข่เจียวไหม เอาไหม
มันหายาก
เดี๋ยวสั่งได้
มัน
มันหายากมันต้องใช้ไข่เยอะ
เดี๋ยวเราเปิดข้างนี้ปึ้งไข่เจียวมาฟื้
จากน้ำหลวง
น้ำหลวง
น้ำปลาพริกออกอีกข้างหนึ่งนะ
ออกข้างนี้
โอ้โห